เพียงเลียธรรมเจ้าปัญเชนธรรมวุฒิเชียร์พระธรรมคานาีรตัรมโเกติิโตระทานาุตรตาสมามนาจิตสมาเกีทุเยังเีตรักโ